สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันใน รายวิชางานปรับอากาศรถยนต์นะครับ วันนี้จะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับบทที่ สิบสาม นะครับ บทของเราวันนี้ อยู่ที่บทที่ สิบสาม นะบทที่ สาม คือเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ การติดตั้งอุปกรณ์ระบบปรับอากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็น ทฤษฎีนะทฤษฎีการติดตั้งอุปกรณ์ระบบปรับอากาศนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับหน่วยนี้นะครับ คือบทที่สามนะครับ บทที่ สิบสาม การติดตั้งอุปกรณ์ระบบปรับอากาศรถยนต์ สำหรับหัวข้อในการติดตั้งอุปกรณ์ระบบปรับอากาศรถยนต์นะครับ อย่างที่เราทราบนะครับ ว่าอุปกรณ์ระบบปรับอากาศรถยนต์นั้นมีทั้งหมด ห้า ชนิด ห้า ชิ้นนั่นเองนะครับ เราก็สามารถ แยก การติดตั้งออกเป็น ห้า ห้า หัวข้อนะครับอ่ะเรามาเริ่มที่อันแรกเลยนะครับการติดตั้งคอมเพรสเซอร์อ่าคอมเพรสเซอร์นะครับอ่าเข้าไปดู คอมเพรสเซอร์นะครับ อย่างที่บอกคอมเพรสเซอร์คืออุปกรณ์ที่มีหน้าที่ไว้ดูดแล้วก็อัดสารทำความเย็นให้เปลี่ยนสถานะนั่นเองนะครับ จากอุณหภูมิต่ำให้มีอุณหภูมิสูงและความดันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์ตรงนี้นะครับ ในการติดตั้งคอมเพรสเซอร์นะครับอ่าเรามาดูว่าเราก่อนจะติดตั้งเนี่ย เราพิจารณาอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งเลยอ่าดูตามเมาส์เลยนะครับหนึ่งนะครับ ตำแหน่งที่ติดตั้งคอมเพรสเซอร์นั้นต้องอยู่ใกล้กับเครื่องยนต์ให้มากที่สุด เพื่อลดแรงฉุดอ่าแรงฉุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องยนต์ เครื่องยนต์หมุนเวลาหมุนเครื่องยนต์หมุนปุ๊บนะครับ จะมีสายพานสายพานหน้าเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งสายพานตอนนั้นนะ ก็จะไป ขับกับคอมเพรสเซอร์ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าระยะระยะห่างคอมเพรสเซอร์กับเครื่องยนต์ห่างกันเนี่ย ระยะสายพานก็จะต้องยาวขึ้น การกระชากแรงชงแรงฉุดเนี่ยก็จะต้องสายพานอาจจะหย่อน ทำให้เกิดการกระชากเพราะเกิดการกระชากแบบการหย่อนของสายพานเนี่ยมีผลต่อเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าต้องใช้แรงเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อลดความยาวของสายพานด้วยคอมเพรสเซอร์เลยต้องติดตั้งอยู่ใกล้กับเครื่องยนต์นะครับ อ่าข้อสองนะครับคอมเพรสเซอร์เมื่อติดตั้งแล้ว ต้องอยู่ในตำแหน่งที่สามารถให้บริการหรือซ่อมบำรุงได้อ่าเพราะฉะนั้นนะครับคอมเพรสเซอร์เนี่ย หลักๆเลยคอมเพรสเซอร์เนี่ยเวลาติดตั้งนะครับ มันจะมี เขาเรียกว่า จุดเติมน้ำยาแอร์ ใช่ครับหรือว่าวาล์วบริการต่างๆจากคอมเพรสเซอร์เนี่ย คือเราต้องมองเห็นได้ง่ายเห็นได้สะดวก จุดเติมอาจจะอยู่ตามท่อก็ก็จริงแต่ว่าการไล่ท่อแต่ละท่อจากออกที่ออกจากคอมเพรสเซอร์เนี่ยมองเห็นได้ได้ง่ายๆพูดง่ายคือมองเห็นคอมเพรสเซอร์มองเห็นท่อที่ออก โอเคนะครับ อันนี้คือข้อที่สองอ่าต่อมาข้อที่สาม แท่นยึดของคอมเพรสเซอร์นะครับ รวมถึงสลักเกลียวแป้นเกลียวนะครับ จะต้องมีความแข็งแรง ซึ่งรถแต่ละรุ่นก็จะมียี่ห้อที่มันตรงรุ่นอยู่แล้ว เพราะคอมเพรสเซอร์อย่างที่เรารู้มีสามแบบมีแบบ โรตารี่ swash plate แล้วก็แบบลูกสูบเพราะฉะนั้นจุดยึดก็จะไม่เท่ากันเพราะว่าขนาดคอมเพรสเซอร์เนี่ยไม่เท่ากัน กำลังคอมเพรสเซอร์ก็ไม่เท่ากันขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากันกำลังอัดก็ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นรถแต่ละรุ่นก็จะมีแบบสำเร็จของมันมา โดยเฉพาะจุดยึดของเขานะครับหรือว่าถ้าเราแต่งคอมเพรสเซอร์อะไรแบบนี้เราก็สามารถสร้างจุดยึดขึ้นเองมาเองขึ้นมาได้แต่ว่าต้องมีความแข็งแรง แต่ปัจจุบันก็ มีตามรุ่นรถต่างๆนะครับสามารถมีได้แล้วนะครับหลักๆก็เปลี่ยนแค่คอมเพรสเซอร์อย่างเดียว ต่อมาครับ สี่นะครับร่องบุเล่ของเครื่องยนต์กับเพลาบุเล่ของคอมเพรสเซอร์จะต้องอยู่ แนวเดียวกันพูดง่ายคือถ้าเรา เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ติดตั้งคอมเพรสเซอร์เองอะไรเงี้ยครับมันจะมีสายพานสายพานตรงนั้นจะเป็นแนวเดียวกัน แนวเดียวกันหมายถึงว่าตรงกันนะครับ อ่าข้อห้านะครับคอมเพรสเซอร์เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วควรต้องอยู่ในแนวระดับไม่เอียงมากเกินไป ระดับไม่เอียงมากเกินไปนะครับอย่างที่เราทราบในคอมเพรสเซอร์เนี่ยมี น้ำมันคอมเพรสเซอร์อยู่น้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็จะต้องอยู่แถวการที่ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นเคลื่อนที่ลงหรือว่าลูกสูบด้านในครับพวกอ่า อ่าพวกอุปกรณ์ต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวในคอมเพรสเซอร์นะครับก็ต้องมีน้ำมันเพราะฉะนั้นในน้ำมันในคอมเพรสเซอร์ก็ต้องมีน้ำมันเครื่องพูดง่ายคือน้ำมันคอมเพรสเซอร์นั่นเองนะครับมันก็จะต้องมีการหล่อลื่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง แนวระดับก็ขอเป็นแนวระนาบนะครับอย่าเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ นี่คือการติดตั้งคอมเพรสเซอร์นะครับต่อมาเรามาดู การติดตั้งคอนเดนเซอร์กัน คอนเดนเซอร์นะครับก็เป็นอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์เอาไว้รับแรงดัน จากคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็มามามาลดความดันนะครับเปลี่ยนสภาพจากก๊าซร้อนๆให้กลายเป็นของเหลวนั่นเองนะครับคอนเดนเซอร์ของเราคอนเดนเซอร์ตัวนี้ ติดตั้งยังไงติดตั้งตรงไหนอ่ามาดูนะครับคอนเดนเซอร์นะครับ วิธีการติดตั้งคอนเดนเซอร์นะครับ คอนเดนเซอร์เนี่ยเราต้องเลือกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่สามารถติดตั้งกับรถเราได้พูดง่ายคือคอนเดนเซอร์เนี่ยเราต้องเลือกที่มีขนาดใหญ่ๆใหญ่ที่พอกับรถนะไม่ใช่ว่าใหญ่เวอร์นะครับใหญ่กับรถเก๋งรถกระบะอะไรเงี้ยครับเพราะว่ายิ่งใหญ่ยิ่งระบายความร้อนได้ดีพูดง่ายคือกระจายความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับการทำงานของคอนเดนเซอร์ก็คือถ้าเมื่อเกของเหลวได้เยอะขึ้น ระบบความเย็นก็จะ smooth ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เป้าหมายหลักเลยคอนเดนเซอร์ต้องมีการระบายความร้อนที่ดี ต่อมาครับข้อสอง ควรติดตั้งคอนเดนเซอร์ให้อยู่ระหว่างกระจังหน้ารถกับหม้อน้ำรถยนต์อ่าข้อนี้ก็คือว่าพูดง่ายๆเลยอ่าเปิดฝากระโปรงปุ๊บเจอหม้อน้ำ คอนเดนเซอร์จะอยู่จะอยู่ด้านในของหม้อน้ำโอเคนะด้านในที่ไม่ใช่ติดกับเครื่องยนต์นะด้านในคอนเดนเซอร์ตรงนั้นนะครับ ต้องอยู่ระหว่างกระจังหน้ารถกับหม้อน้ำ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเวลาลมวิ่งมาลมมาเจอคอนเดนเซอร์ก่อน ค่อยมาเจอหม้อน้ำนะครับอ่าดูให้ดีๆนะครับ แต่ว่าบางบางรุ่นอาจจะใส่ตรงกระจังไม่ได้นะครับก็มาใส่ตรงหม้อน้ำหลังหม้อน้ำได้ ซึ่งก็แต่ถ้าตามทฤษฎีนะครับให้อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางตรงกลางประมาณไหนข้อสามนี่เลยครับ อยู่ห่างจากหม้อน้ำประมาณครึ่งนิ้วหรือว่าหนึ่งนิ้วนั่นเองนะครับคอนเดนเซอร์นะครับการติดตั้งของเขา ข้อสี่นะครับในการติดตั้งคอนเดนเซอร์นะครับต้องทำให้ท่อ ทางเข้า ท่อทางเข้าคือพูดง่ายคืออัดมาจากคอมเพรสเซอร์ครับ ต้องอยู่ด้านบน ต้องอยู่ด้านบนและท่อทางออกอยู่ด้านล่างเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่เรารู้นะคอมเพรสเซอร์อัดปุ๊บคอมเพรสเซอร์อัดเนี่ยสถานะของสารทำเย็นตอนนั้นเป็นแก๊สที่มีอุณหภูมิสูงมันก็แก๊สเขาจะเข้าใจไหมครับว่าแก๊สครับแก๊สก็จะลอยตัวขึ้นเพราะฉะนั้น การจะรับแก๊สที่ร้อนได้ก็ต้องเอาคอนเดนเอาทางเข้าอยู่ด้านบนนะครับแก๊สก็จะอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นท่อด้านล่างของคอนเดนเซอร์จะเป็นสถานะเป็นของเหลวนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ในขณะการทำการติดตั้งคอนเดนเซอร์ควรระมัดระวังเรื่องครีบอ่าคอนเดนเซอร์ก็อย่างที่เรารู้ครับมีหน้าที่ระบายความร้อนต้องดี ต้องเลิศเรื่องระบายความร้อนเลยคอนเดนเซอร์มีผลกับระบบปรับอากาศมากเพราะฉะนั้นเรื่องครีบนะครับครีบเนี่ยแค่เราโดนนิดเดียวมันก็ มันก็นอนแล้วนะครับครีบมันแบนพูดง่ายคือโดนนิดปุ๊บมันก็จะเป็นรอยมันก็จะคับแล้วนะครับการระบายความร้อนก็จะไม่ดีนะครับครีบมีหน้าที่ระบายความร้อนระบายความร้อนไงคือเป็นช่องช่องให้ลมวิ่งผ่านปื๊ดพอลมวิ่งเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับพอครีบเย็นทุกอย่างก็ต้องเย็นก็เหมือนการส่งความร้อนจาก เหล็กหนึ่งชนิดนะครับพอด้านปลายร้อน ด้านท้ายก็ต้องร้อนด้วยเหมือนประมาณนี้แต่ถ้าครีบโดยความเย็นครีบเย็นครีบก็ต้องส่ง ส่งความเย็นไปให้ ทุกส่วนประมาณนั้นนะครับถ้าครีบยิ่งเยอะยิ่งระบายความร้อนได้ดี คอนเดนเซอร์ก็จะระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับอ่าระวังเรื่องครีบด้วย ต่อมาครับคอนเดนเซอร์นะครับ ที่ติดตั้งเนี่ยจะต้องยึดให้แน่นนะครับเพื่อป้องกันการสั่นของเครื่องยนต์ เราต้องยึดแน่นอยู่นะอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่อยู่กับที่นะครับต้องทำการยึดให้แน่น ข้อเจ็ดครับในกรณีที่จำเป็นต้องใช้พัดลมไฟฟ้าเพื่อระบายความร้อนนะครับ กับคอนเดนเซอร์พัดลมต้องติดตั้งอยู่แนวตรงกลางไม่สามารถติดมุมใดมุมหนึ่งนะครับให้เราติดไว้ตรงกลางพัดลมไฟฟ้าเนี่ยก็คือพูดง่ายๆส่วนมากจะเป็นกับพวกรถเก๋งเพราะรถเก๋งเนี่ยเครื่องยนต์จะวางไม่ใช่วางวางวางแนวตั้งเป็นวางแนวนอน เครื่องยนต์จะวางอีกแนวนึงนะครับหม้อน้ำอยู่ด้านหน้า พัดลมพัดลมหน้าหน้ารถยนต์ไอ้หน้าเครื่องก็จะไม่ได้มีไม่ได้ไปช่วยเหมือนพวกรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องติดตั้งพัดลมไฟฟ้าอืม โอเคนะครับแต่ว่าเราติดตั้งพัดลมไฟฟ้าเนี่ยพัดลมไฟฟ้าต้องอยู่ตรงกลางของคอนเดนเซอร์นะครับโอเคบางสมัยนี้ก็มีแบบพัดลมสองตัวสามตัวพัดลมหนึ่งตัวแล้วแต่เราแล้วแต่เรางบประมาณของเรานะครับ อ่าเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งคอมเพรสเซอร์เอ้ยคอนเดนเซอร์นะครับต่อมา